ครับ วันนี้ก็จะพามาวาดวงจรช็อตยุงนะครับนะเราจะมาศึกษาวงจรภายในของตัวนี้กันนะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ก็มีหม้อแปลงแล้วก็ทรานซิสเตอร์แล้วก็หลอด แอล อี ดี แล้วก็จะเป็นตัวต้านทานนะครับ ส่วนฝั่งตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆตัวนี้ก็จะเป็น capacitor นะครับ แล้วก็จะมีพวกไดโอดตัวนี้นะครับ เป็นวงจรทวีแรงดันนะครับนะ เป็นตัวสร้างไฟแรงสูงนะครับนะ วงจรก็จะมีประมาณนี้นะครับนะอ่าเรามาวาดวงจรกันนะครับอ่าอ่า ตัวนี้ก็จะเป็น เราจะวาดหม้อแปลงกันก่อนนะครับ เราจะวาดหม้อแปลงกันก่อนนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ หม้อแปลงจะมีอยู่หกขานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือหม้อแปลง อ่ะ มันจะมีอยู่หกขา ขาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วภายในหม้อแปลงก็จะมีขดลวดอยู่สามชุดนะครับ มันจะต่อมาอย่างนี้ อ่ะ อาจจะไม่สวยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะต่อฝั่งนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะต่อฝั่งนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่หม้อแปลงตัวนี้นะครับต่อไปก็ มันก็จะต่อมาอย่างนี้นะครับ นี่ขาที่หนึ่ง ขาหนึ่งครับ ขาสอง ขาสาม สี่ ห้า หก ครับ มันจะมาอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปมันก็จะเอามาต่อกับตัวต้านทานนะครับ หนึ่งจุดสาม เค นะครับ ก็จะต่อออกมาอย่างนี้ หนึ่งจุดสาม เค นะครับ สีก็จะเป็นสีน้ำตาลส้มแดงทองนะครับ อ่ะ ตัวต้านทานจะใช้อยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ น้ำตาลส้มแดงทองนะครับ หนึ่งจุดสาม เค นะครับ แล้วมันก็จะเอามาต่อกับหลอด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ อ่ะนี่ นี่คือสัญลักษณ์ แอล อี ดี นะครับ อ่ะ มันก็จะต่อกับ แอล อี ดี มาอย่างนี้นะครับ มายังขั้ว แคโทดนะครับ หรือขั้วลบนะครับ อ่ะ แคโทดตรงนี้นะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือทรานซิสเตอร์นะครับ เบอร์คือ ดี แปดแปดสอง พี นะครับ อ่า เราก็จะวาดทรานซิสเตอร์ลงไปนะครับ อ่า ทรานซิสเตอร์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น emitter นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น base นะครับ base ตัวนี้เป็น collector นะครับ อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ emitter collector base ครับ นะ ขา emitter ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เห็นหรือเปล่านี่ครับ โดยทรานซิสเตอร์เบอร์ ดี แปดแปดสอง พี นะครับ มันจะมีอยู่สามขานะครับ ก็จะเป็นขาที่หนึ่ง emitter collector แล้วก็ base นะครับ นะ นี่ นี่เราหันมาอย่างนี้นะครับ ขาหนึ่ง ขาสอง ขาสามนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็มาโยง วงจรเข้าหากันนะครับ โดยขา emitter นะครับ จะเป็นขาที่หนึ่งนะครับ ขาหนึ่ง ส่วนขา base นะครับ จะเป็นขาที่สาม นะครับ ขา collector นะครับ จะเป็นขาที่สองครับ ไดโอดตัวนี้จะเป็น ดี แปดแปดสอง พี นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่า หนึ่ง สอง สาม E C B อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นเราก็จะมาโยงวงจรเข้าหากันนะครับ ขา emitter นะครับ ก็โยงไปนี่ครับ โยงมาที่ขดลวดชุดนี้ครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นขา base อ่า เราเอาขา collector ก่อนนะครับ ขา collector นะครับ ก็จะมา หาขดลวดชุดนี้นะครับ อ่า นี่โยงเข้าหากันแล้ว จากนั้นให้เราก็ ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยว ชี้ให้ดูกัน ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม เค เหมือนกันนะครับ เราก็ ทำออกมา อ่ะแล้วเราก็โยงมาที่ขาตรงนี้ครับ อ่ะ จากนั้นก็ โยงมาที่ขาเบสนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บนี่นะครับ หนึ่งจุดสาม เค นะครับ วงจรนี้จะใช้ไฟสี่โวลต์นะครับ นะ ประมาณนี้ ส่วน ไอ้หลอด แอล อี ดี นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ขา แอโนด นะครับ หรือขาลบนะครับ ตัวนี้ แอโนด หรือขั้วลบ ไอ้ขั้วบวกนะครับ นี่นะครับ ให้เราโยงไปที่ ขา collector ของทรานซิสเตอร์นะครับ ด้าน แอโนด นะครับ เชื่อมไปนี่นะครับ ปั๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือจะข้ามวงจรนะครับ เป็นข้ามสายไฟนะครับ นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้วงจรช็อตยุงแล้วนะครับ ต่อไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟฝั่ง แรงสูงนะครับ ฝั่งไฟ เอ ซี ขาออกนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ขาอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ขาหนึ่งกับขาสองนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อ่ะ นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะวาดวงจรทวีแรงดันนะครับ สมมุติฝั่ง เอาพุตตรงนี้ นะครับ ไฟออก สี่ร้อย โวลต์นะครับ เราจะวาด วงจรทวีแรงดัน สาม เท่านะครับ โดยจะใช้ capacitor สี่ตัวด้วยกันนะครับ มันจะมี capacitor สีส้ม สีน้ำตาลตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวนึงนะครับ ซึ่งเราขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ capacitor สีน้ำตาลตัวนี้นะครับ เอามาจากวงจรอื่นนะครับ ค่าประมาณ สอง เค โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันหลุดออกนะครับ เราจะใช้ capacitor สี่ตัวนะครับ ค่า สอง เค โวลต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะใช้ไดโอด สามตัวนะครับ เบอร์ หนึ่ง เอ็น ซี หนึ่ง สี่ แปด นะครับ เป็นตัววงจรทวีแรงดันนะครับ อ่ะเราก็จะมาวาดวงจรทวีแรงดันกันนะครับ อ่ะ ขานี้นะครับ อ่ะ ผมจะวาดวงจรทวีแรงดันนะครับ ผมจะวาดไดโอดขึ้นมา อ่า capacitor ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น capacitor ตัวนี้นะครับ สีฟ้าตรงนี้ นี้นะครับ ผมจะวาดตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นผมจะวาดไดโอดตัวนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ผมว่าลากเส้นเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับนี่วงจรทวีแรงดันนะครับ ต่อไปผมก็จะวาดไดโอดตัวนี้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมีขีดประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะวาดอีกขั้วหนึ่งนะครับ ผมก็จะวาด ไดโอดอีกสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพื่อสร้างเป็นวงจรทวีแรงดันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะต่อตัวนี้นะครับ นะ สมมุติไฟฝั่งนี้ออก สี่ร้อย โวลต์นะครับ ผ่าน capacitor แล้วก็ไดโอดตัวแรกนะครับ มันก็จะ เป็นไฟ แปดร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ไปผ่าน capacitor แล้วก็ไดโอดตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ไปผ่าน capacitor แล้วก็ไดโอดตัวที่สามนะครับ มันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราอยากให้มันแรงเราก็ใส่ อุปกรณ์เข้าไปเพิ่มนะครับ เป็นทวีคูณนะครับ อ่ะเราก็จะได้วงจรประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ก็ข้ามมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ข้ามวงจรนะครับ ต่อไปเราก็จะวาด capacitor นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยว สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้จะเป็น capacitor สองตัวนี้นะครับ เราก็ต่อลงไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อ อ่ะประมาณนี้นะครับ capacitor เราจะใช้ค่า สอง เค โวลต์นะครับ อ่า เราก็โยงเข้ามาอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าวงจรก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็ใช้ capacitor ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ของวงจรนะครับ มันจะมี capacitor สีน้ำตาลตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่ง มันหลุดออกนะ capacitor สีน้ำตาลตัวใหญ่ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็วาดตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไฟออกนะครับ ด้านนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นวงจรทวีแรงดันนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นอ่าวงจร วงจรอ่าเขาเรียกว่าอะไร step up นะครับ ตรงนี้นะครับ โดยใช้หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงก็จะมีขดลวดอยู่สามชุดนะครับ มีชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะผ่านตัวต้านทาน หนึ่งจุดสาม เค แล้วก็ ผ่านไดโอด ไอผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อ สร้างความถี่ให้หม้อแปลงนะครับ ผลิต สร้างความถี่ให้หม้อแปลงผลิตสนามแม่เหล็กออกมาขับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ฝั่งไฟขาออกตรงนี้นะครับ จะถูกพันไว้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น รอบนะครับนะ ขดลวดเบอร์สามสิบแปดนะครับ หนึ่งหมื่น รอบนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ขดลวดเบอร์สามสิบแปดประมาณ สิบสอง รอบนะครับ สิบสอง รอบ สามสิบแปดนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับขดลวดเบอร์ สามสิบแปดเช่นเดียวกันนะครับประมาณ สามสิบหกรอบนะครับ สามสิบหกรอบ เบอร์สามสิบแปดนะครับ อ่ะ วงจรก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็โยงวงจรทวีแรงดันมานะครับ เข้าฝั่งเอาพุตของหม้อแปลงแรงสูงนะครับไฟ step up นะครับฝั่งนี้ นะครับ แล้วเราก็โยงฝั่งนี้มาอีกนะครับ อ่ะ ก็จะครบวงจรพอดีนะครับ อ่ะวงจรก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วฝั่ง ฝั่งนี้เราก็จะเอาไปต่อ กับแบตเตอรี่นะครับ เราก็จะโยงขั้วไฟมาฝั่งนี้นะครับ ขั้วลบนะครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับ เราก็จะโยงต่อมาจาก แอล อี ดี ฝั่งนี้มาเลยก็ได้นะครับ ขั้วบวกนะครับ บวกนะครับ เราจะใช้สี่โวลต์ถึงห้าโวลต์นะครับ อ่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับวงจร ช็อตยุงนะครับ นี่วงจรก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ไฟเข้านะครับสี่โวลต์ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็จะมีวงจร step up นะครับ โดยผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะครับนะ หม้อแปลงตัวนี้จะทำหน้าที่แปลง กระแสไฟฟ้าจากสี่โวลต์ห้าโวลต์ให้สูงขึ้นนะครับ โดยผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นตัว สร้างความถี่นะครับ เพื่อให้เกิด วงจร step up ครับ ไฟสูงจะออกที่หม้อแปลงตรงนี้นะครับ ลวด เกิดการเหนี่ยวนำนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อขดลวดเกิดการเหนี่ยวนำก็จะ เกิดความถี่ในเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นในหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งไฟแรงสูงออกนะครับ ฝั่งไฟออกนะครับ ไฟก็จะออกเป็น step up ต่อไปแล้วก็ จะไปผ่าน วงจรทวีแรงดันตรงนี้นะครับ นะ ก็จะไปชาร์จ capacitor ตัวนี้ ชาร์จ capacitor ชาร์จ capacitor ชาร์จ capacitor นะครับ จะใช้ capacitor ด้วยกันสี่ตัวนะครับ ไฟก็จะออกเป็นไฟแรงสูงนะครับ แต่กระแสจะไม่มากนะครับ กระแสจะน้อยนะครับ เราก็เพียงเท่านี้เราก็จะได้วงจรสำหรับ ช็อตยุงนะครับนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ นี่วงจรก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากให้มันแรงนะครับ อยากให้มันแรงกว่าเดิมนะหรืออยาก เปลี่ยนจากห้าโวลต์ เป็น สิบสองโวลต์อย่างนี้นะครับ เราก็มาพันขดนี้ใหม่นะครับ พันสองขดนี้ใหม่นะครับ ถ้าอยากให้มันเป็นสิบสองโวลต์เราก็ เอาไป คูณสองนะครับ สมมุติตัวนี้สิบสองรอบครับ นะจากปกติมันสิบสองรอบห้าโวลต์นะครับ เราก็จะพันประมาณ ยี่สิบสี่รอบนะครับคือไปคูณสอง ขดนี้นะครับ สามสิบหกรอบนะครับเราก็จะคูณสองไปนะครับเป็นเจ็ดสิบสองรอบนะครับประมาณนี้นะครับ หม้อแปลงก็จะเกิดความถี่ตรงนี้ไฟก็จะออกมาฝั่งนี้แล้วก็ผ่านวงจรทวีแรงดันนะครับ เก็บชาร์จตัวเก็บประจุชาร์จตัวเก็บประจุชาร์จตัวเก็บประจุแล้วไฟก็จะออกมาตรงนี้นะครับเราจะเอาขั้วตรงนี้อะไรครับไปใช้นะครับ มันจะเป็นไฟแรงสูงออกมาไฟจะกระโดดได้นะครับนะ ครับสำหรับวงจรก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ อ่ะ นะประมาณนี้นะครับวงจรไม้ตียุงนะครับ อ่ะ หรือ ใครจะให้มันแรงนะครับ ก็เราก็สามารถ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนวงจรทวีแรงดันนะครับ โดยเพิ่มวงจร ให้ เข้าไปในนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จะเอา ทวีคูณเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เราต้องการไฟออกนะว่าจะให้ไฟแรงเท่าไหร่ แล้วก็ ขนานอนุกรม capacitor แล้วก็ไดโอดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนได้แรงดันตามที่เราต้องการนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปวงจรไม้ตียุงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ